ครับนี่เหตุการณ์นะครับน้ำท่วมปี63นะครับนครศรีธรรมราชนะครับ
ว่าเดินไปแล้ว
ฉวางหมู่8นะครับ
ถ้าว่าไม่งั้นเราก็เดินได้
หมู่ที่8นะครับตำบลฉวางอำเภอฉวางนะครับ
ถึงเท่าไฟ
รถอยู่ติดอยู่ในบ้านนะครับ5คันนะครับเรียบร้อยหมดนะครับ นี่ครับ
กันพลัดเลย
ภาพมันจะค่อนข้างย้อนแสงสักนิดนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินอยู่ในน้ำนะครับ เรียบร้อยเลยครับ ตรงนี้เป็นสระน้ำหมู่บ้านด้วยนะครับ น้ำค่อนข้างลึกนะครับตรงนี้ที่ยืนอยู่เป็นถนนดำนะครับ
ได้เป็นหนังเอ็กซ์ยูทูบเลย
พามาเดี๋ยวผมถ่ายให้พามา ตอนนี้มีน้านะครับน้า ลอยตัวไปเก็บลังมานะครับ เดือดร้อนกันทั่วหน้าครับแต่ก็ต้องเฮฮาไว้ก่อนนะครับไม่รู้จะเครียดให้ได้อะไรนะครับ
เปิดหลังกันนะก็ไม่ดีว่าอะไรอยู่หลัง
เดีย ไม่กล้องของใช่กล้อง ที่ข้าง
น้ำเตรียมนี้จะมาเตรียมก้อยไว้นะ
เออเดินได้
ก็แล้วเก้าอี้ไปตั้งอยู่บนพื้นว่าตรงนั้น
อ๋อคือมันอยู่บนโต๊ะคือบนเคลสมันลอยไปกับเคลส
เนี่ยครับ
อย่าดูว่าความจ้างมันจะตก
ขอบตาสูง
นะ
ขอบตาเดินได้รอบ
เดินได้ไหม
เดินได้ปูนสูงนะ
เออ
เดินได้รอบ
ไปแลกกัน
กัดมันก็อยู่นั่นเนี่ย
ลึกมากว่าแต่ว่า
อย่าประมาทนะ
นี่ถ้าไปถึง
ไปตามตัวอย่าง
เสบียงค่ะ เสบียงเต็มเต็ม เสบียงค่ะ
นี่ครับเสบียง
ดึงไปตะกรวดดิ
มาได้ว้าย ไปเพื่อสิ่งนี้ค่ะเพื่อชีวิต
แต่ว่าแมงมุมร่าง ไป เดี๋ยวเราไป
ที่ลอยน้ำไปไม่ใช่อะไรนะคะเพื่อเบียร์ค่ะ <laughs>
ไม่เหี้ยอย่างนี้
รถจมหมดเลยนู้นไปถ่ายรถบ้างไปนู้น
แม่มึงกูต้นเลยอันนี้นะ นั่น มาลอกมาลีมันนั่น นั่นไอ้นี่นั่นนั่นยวน
นี่ครับเรียบร้อยหมดนะครับรถ5 คันนะครับ
เดินนะไม่ใช่ผู้เล่นน้ำรถแล้วจริงเนี่ยเดินได้แล้ว เดินได้แล้วน้ำรถจริงเนี่ย
นี่ครับ
เราเดินได้แล้วนะมุด กลับมา
แล้วนี่น้ำมันเข้าในรถไหมอ่ะ
น้ำเข้าเต็มรถเปิดดูได้
เต็มรถเลย ในรถ
เดินได้แล้วสมมติจริงเนี่ยแต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวว่ายไปหัวขากลับมาเวอร์มันเตรียมนี่พอดี
เป็นว่าต้องแบะในนู้นละไม่แขวนตรงนั้นเห็นนั่นน่ะตังกะเลีย
ต้องไปบอสไปล้างกับรถ
อุ้ย
มันนักร้อนร้อน
สิบบี้ตลอดหลังเบี้ยนี่ไปนั่งเหมือนแรง
แต่หนัง
เรียบร้อยนะครับในรถ น้ำเข้ารถเรียบร้อยนะครับ
หนังไปห้างไปเก้าอี้
มีเรื่องกี่ขวดอะไรไปเนี่ย
นั่งจิ๋วจิ๋วเลย
เอาเลยเอาเลย
ก็ให้มาเลยโตตี3เลยให้มาเลื่อนรถปลดได้เลี้ยวออกไปไม่ได้เรียบร้อย
น้ำท่วมมันก็รถเรียบร้อยอ่ะ ตึกป่าไว้ไหนเดี๋ยว
รถเครื่องใต้อยู่ข้างในเสียอยู่ข้างในกันหนึ่งรถยนต์เมื่อนี้เหลือน้อยไปจอดข้างบนนู่นไม่รู้รถไม่รถ
เดี๋ยวเรา
ครับ
นี่ยังไงนะ
ครับจอดไหนนี่
ว่าตรงนี้ตุ้งว่าเพื่อนเลี้ยวไอ้รถเลี้ยวไอ้น้ำท่วมแต่ไฟนู่นตรงกลาง
ตรงนี้จริงไม่ใช่ในท่วม
ปกตินี่ปกท่วมตรงนี้ก็ไม่ได้เลยต้องไฟนู่นจุ่มคน เดี๋ยวเลย
เฮียลังกาเลยรถนี้เสียหายนะเนี่ย
เดี๋ยวกันนู่นเรือก็มาท่วมก้องกัน นู่นเรือก็มาท่วมก้อง
ฮะ ไม่มีแต่อยู่เลยกิน
นี่เดี๋ยวดิอยู่นี่กันนู้ เอ้ยอยู่นี่เหรอก็ไม่มาไว้นี่อ่ะ
เดี๋ยวเดินมาแล้วเด้อเดินไปนู่นก่อนครับ อะ น้ำไม่ อ๋อตีนู่นวะ เจ็ดไปแล้ว
เอ้ยไม่มาช่วยมั้งเอ้ยตั้มอยู่
นู่นเรือมานู่น
นี่ครับเรียบร้อยหมดนะครับรถ
ฮะ มาเรือมากับเรือเลยนู่นเรือเห็นไหม เรือมาแล้ว ไอ้ไม่รู้ว่า อบต.
มัน
เนี่ยเรือเข้ามานะครับ
เอาคนเอา เดี๋ยวมาเลยวะ ดับโลเลยวะเรือกี่คน รถที่ไม่ได้เรือกินนะ เรียบร้อยเลย รถเกม รถตัดบอลโน่ให้ตัดบอลทุ่งๆเลย
เดินลุยน้ำกลับนะครับ เรือน่าจะเข้าไปช่วยคนที่ติดอยู่ข้างในนะครับ ผมที่ได้เข้ามาติดน้ำนะครับเพราะว่าพี่เขาโทรมาบอกให้มาเลื่อนรถนะครับ สรุปออกกลับไปไม่ได้นะครับ ปกติน้ำจะไม่ท่วมนะครับปี 31 54นะครับ ก็ไม่ถึงขนาดนี้นะครับ มา63นี่โอ้โหสุดยอดเลยครับ เดือดร้อนกันทั่วนะครับ น่ากลัวที่สุดก็คือสัตว์มีพิษนะครับที่มันลอยมากับน้ำนะครับ โอ้หนักสุดๆเลยครับ เจอแบบนี้เครียดนะครับรถมอไซค์ก็จมน้ำนะครับรถยนต์ก็จมน้ำนะครับ ก็ไม่รู้จะทำไงนะครับก็เอาไม่ทันเหมือนกันนะครับ น้ำไม่เคยท่วมหนักขนาดนี้นะครับ เดินไปเรื่อยๆครับไปถึงที่พักครับ ขอคนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการสู้ต่อไปนะครับ ที่อื่นที่เดือดร้อนก็สู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้ครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย เรียบร้อยดี เนี่ยมีบนเนินอยู่นิดนึงนะครับ แต่คือผมไม่รู้จักเขานะครับ เนี่ยบนเนินมันมีสูงอยู่นิดนึงนะครับ แต่ตรงอื่นจมหมดนะครับหมดไม่เหลือครับ โอ้โห เดี๋ยวไม่แน่นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมพาเดินลุยน้ำกลับบ้านนะครับ น้ำท่วมถึงคอแล้วนะครับตอนนี้นะครับจะมิดหัวอยู่แล้วนะครับ ดูครับเรียบร้อยนะครับหมดไม่มีเหลือนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับไว้พบกันคลิปหน้าใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ดูเรื่อยๆนะครับสถานการณ์น้ำท่วมจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับตำบลฉวางอำเภอฉวางหมู่ที่8นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้พอก่อนครับบ๊ายบายครับ